สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะคะในเดือนมกราคมของชาวเมษนะคะ จะเป็นชาวลัคนาเมษหรือจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะเพื่อความสบายใจของหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชม คนที่เป็นชาวลัคนาเมษก็มีตำแหน่งเวลาเกิดลัคนาสถิตอยู่ในเมษนะคะ ส่วนคนที่เป็นราศีเมษก็จะมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเมษนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเราไปเริ่มดูกันอันแรกเราก็จะไปดูกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันก่อน แล้วก็ไปต่อกันกับดวงของความรักความสัมพันธ์ของคน โสด คนแอบชอบ คนที่ อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะ แต่ก่อนอื่นพี่ขอแอบประชาสัมพันธ์ก่อนนิดนึง ตอนนี้พี่เมย์มีเปิดให้บริการใหม่เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการออกแบบ Display Name นะคะ Display Name ก็คือชื่อที่ขึ้นอยู่ใน LINE นั่นแหละนะคะซึ่งปกติเวลาเราเขียนชื่อหรือเราตั้งชื่อเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการตั้งชื่อหรือการเขียนชื่อเหล่านั้นน่ะมันมีตัวเลขหรือมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะถ้าเราเชื่อว่าชื่อเปลี่ยน ชีวิตเราได้อย่างไร การที่เราตั้งชื่อใน Display Name ไม่ว่าจะเป็นใน IG ใน Twitter หรือใน LINE ก็ดี มันก็เอฟเฟกต์กับพลังงานคลื่นที่ส่งออกไปและสิ่งที่เราจะได้รับฉันนั้นนะคะท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้นะคะ จาก LINE แอดข้างบนเลยมุมบนขวามือ @tarotbymayshi นะคะแอดตรงนี้มาได้เลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะอ่ะโอเค มาเริ่มกัน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ชาวเมษเรามาเริ่มต้นกันนะฮะ จากที่เห็นคุณยังอยู่ในโหมดของความหวาดระแวงเนาะ เหมือนแบบใครๆก็บอกว่าดวงเราจะดี ดวงเราจะดีขึ้นทำไมมันยังไม่ดีอะ ใจเย็นก่อน คือตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะ ดาวมฤตยูยังคงทับดวงอยู่ ดาวราหูก็ยังทับดวงอยู่ เพราะฉะนั้นถามแล้วเขาจะออกเมื่อไหร่นะคะมฤตยูเนี่ยจะออกแถวๆประมาณต้นเดือนมีนาเนาะ ส่วนในส่วนของราหูเนี่ยก็ต้อง หลังจากนั้นไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ดวงเราก็จะเริ่มแบบคลี่คลาย เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หลายๆคนอาจจะอยู่ในจังหวะของการถอดใจ คุณอย่าเพิ่งถอดใจ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ work อะไรที่มันไม่ดี มันกำลังจะไปแล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหน่อย เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาเมษให้คุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณ plan ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นการสอบ การเลื่อนขั้นอะไรที่มันค้างเติ่ง อยู่มาเป็นระยะเวลานานแล้ว คุณจะได้รับแหละ ใครที่อยากเปลี่ยนงาน คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้งานใหม่อย่างช้าภายในช่วง 2-3 เดือนเนี้ย ถ้าแบบมีความรู้สึกว่าชัวร์ไม่ชัวร์อะไรเงี้ย หลังประมาณสัก 9 มีนาคมลองร่อนเรซูเม่ดูนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อการเริ่มต้นใหม่ การขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเงิน ใครก็ตามที่อยู่ในจุดที่มีความรู้สึกว่าการเงินตึงมือมากๆนะฮะจะหมุนซ้ายจะหมุนขวาก็ยังมีประเด็นยังมีปัญหาอยู่ ไม่ต้องกลัวนะมันยังมีมาให้หมุนสำหรับไพ่2เหรียญน่ะ นะคะมันยังมีมาให้หมุนมันยังมีมาให้แบบสามารถเดือนต่อเดือนได้หรือเดือนชนเดือนได้หรือ โยกจากฝั่งนู้นมาตรงนี้โยกกระเป๋านี้ไปกระเป๋านั้นอะไรเงี้ยมันยังมีสิทธิ์ที่จะทำตรงนี้ได้อยู่นะคะ ในเรื่องของ ความอึดอัดใจสิ่งที่พี่เห็นอย่างหนึ่งคือคุณมีความรู้สึกไม่สบายใจ อยู่ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่บ้านหรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์ บางครั้ง คุณรู้สึกเหมือน บางครั้งเราอยู่ตัวคนเดียว บางครั้งคู่ไม่ค่อยคุยกับเรามีคู่ก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าพออยู่ด้วยกันแล้วมันมีพลังงานลบๆของกันทั้งคู่การแยกการห่างการออก มาใช้เวลาอยู่กับตัวเองไม่ได้หมายถึงการเลิกนะใช้เวลาอยู่กับตัวเองอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะสมอยู่ในเวลานี้ นะคะเพราะว่าดาวบางดวงพอเขาเดินวิปริตหรือเดินมีปัญหาอยู่ในเวลานี้มันจะส่งผลในเรื่องของคำพูด การกระทำอย่างในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจริงๆมันมาตั้งแต่ประมาณ16ธันวาแล้วล่ะ ก็จะสิ้นสุดประมาณ16มกราคือดาวพุธเขาเดินวิปริตดาวพุธเขาจะพูดเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสติเกี่ยวกับการใช้คำพูดเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารเกี่ยวกับอะไรที่มันค่อนข้างจะคล่องปากคล่องคอแต่พอพูดออกมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าเข้าใจผิดไปซะหมดหรือตั้งใจจะพูดอย่างนี้มันออกมาอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาเมษหรือชาวราศีเมษท่านใดก็ตามที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้มันก็จะมีช่วงจังหวะที่อดทนหน่อยเดี๋ยวผ่านครึ่งเดือนแรกไปเข้าครึ่งเดือนหลังพี่เมย์มองว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเพราะเขาจะกลับมาเดินปกติละ นะคะแล้วก็ ในส่วนของการงานที่เห็นเครียดที่เห็นมีประเด็นมีปัญหาอยู่เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็แก้ได้อย่าเพิ่งถอดใจโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ offer งานใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆจะมีเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่คุณทำไว้คุณกำลังจะได้รับผลของมันแล้วนะคะไพ่ Judgment ขึ้น ถ้าคุณทำดีไว้สิ่งที่คุณได้คือดีแน่นอน นึกออกมาแต่ถ้ามันไม่ work เนี่ยมันจะมาส่งผลเกี่ยวกับ ความกระทบกระทั่งตอนนี้ใครที่มีความรู้สึกว่ายังพอกลับตัวได้หรือยังพอขยับขยายหรือทำอะไรได้ลองดูนะคะพอไพ่ขึ้นควีนถือดาบมันเป็นตัวการันตีได้ว่าคุณผ่านอะไรที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมาเยอะจริงๆแต่ในอนาคตข้างหน้าอย่างที่บอกพอขึ้นเป็น8ไม้เนี่ย โอกาสจะพุ่งเข้าหาคุณอะไรที่มันเคยอั้นอะไรที่มันเคยไม่ได้อะไรที่มันยังเคยเหมือนแบบจะได้ก็ไม่ได้สักที ขยักขย่อนขยักขย่อนอะไรเงี้ย เมษคุณจะได้ คุณอดทนอีกนิดนึง นะแสงสว่างกำลังจะส่องมาถึงคุณแล้วคุณอย่าเพิ่งถอดใจคุณอย่าเพิ่งล้มเลิกสำหรับไพ่8ถ้วยตรงนี้ในอนาคตอย่างที่บอกความสัมพันธ์นะคะหาเวลาอยู่กับคนรักนิดนึงและถ้าใครมีความรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นคนโสดโอกาสที่คุณจะเจอคู่ได้จากคนใกล้ตัวยังมีอยู่นะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะถ้ามีความรู้สึกไม่มั่นใจใดๆมีโอกาสไปขอความเห็นที่2ความเห็นที่3จากคุณหมอได้หรือปรึกษาเพื่อนได้แนะนำว่าให้ไปพูดคุยไปสื่อสารไปปรึกษาดีกว่าการอยู่เงียบๆแล้วถามอากูอยู่คนเดียวนะฮะมีโอกาสอีกอย่างหนึ่งด้วย ถ้าคิดที่จะไปเรียนสัมมนาไปเรียนต่อ นะคะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับทางด้านออนไลน์สามารถทำได้นะคะไพ่3เหรียญขึ้นมาบ่งบอกนะคุณจะได้ไปอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่สามารถเรียกว่าให้ความรู้แล้วก็กระจายได้ใครที่เก็บเงียบตัวอยู่คนเดียวในเวลานี้เข้ากลุ่มเข้าสังคมหน่อยนะคะโอกาสดีๆกำลังจะมาหาคุณ เนาะโอเค ประมาณนี้สิ่งที่พี่เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องของความถอดใจ พอเมษจะคิดว่า พูดว่าดีว่าดียังไม่ดีสักทีชีวิตเราไม่ได้มีแค่ดาวดวงเดียวเอางี้ก่อน ก็จะมีช่วงจังหวะที่ขึ้นลงขึ้นลงบ้างส่งผลบ้างดวงนั้นส่งผลบ้างดวงนี้ส่งผลบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่ามาเพื่อให้ระมัดระวังนะคะ อ่ะเอาใจช่วยเดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนโสด คนโสด เมษ <laughs> มกรานี้คุณจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดขอไพ่หน่อย ขอไพ่หน่อยมกราคุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ มีไพ่3ถ้วย มี3ถ้วยมี Wheel of Fortune มีไพ่ Justice แล้วก็มีไพ่6เหรียญนะจากหน้าไพ่คนโสด พี่มองว่าถ้าคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวคุณควรที่จะไปเจอเพื่อนบ้างไปเจอเพื่อนไปเข้าร่วมกิจกรรมตามกลุ่มต่างๆบ้างมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เพื่อน เป็นพ่อสื่อแม่สื่อ นะคะนำพาให้ได้เจอคู่แล้ว final น่ะมันจะกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ คุยกันได้ยาวๆในอนาคตเพราะฉะนั้นคุณอย่าปล่อยผ่านโอกาสแบบนี้นะเอาไปดูสิ เขาคนนั้นจะรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ เมษขอไพ่หน่อย เนี่ยคิงถือไม้6ถ้วย คิงถือดาบโอเค วางนะ แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณจะรู้สึกอย่างไรกับเขาคะเมษขอไพ่หน่อย มีไพ่ The Star ขึ้น มีไพ่8เหรียญนะฮะ แล้วก็มีไพ่5ดาบ โอเค จากที่เห็นสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มีความเอ็นดูคุณนะ ชาวเมษ เขารู้สึกดีกับคุณในสถานะแรกที่เจอกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ใดๆก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้ยังค่อนข้างมีกำแพงในความสัมพันธ์อยู่ อาจจะคำนึงเรื่องของความไม่เหมาะสม หรือคำนึงเรื่องของสถานะปัจจุบันว่าต่างคนต่างอยู่ในโหมดแบบนี้ มันก็โอเคนะฮะ แต่ส่วนตัวเราเนี่ยมีไพ่ The Star กับ8เหรียญกับ5ดาบขึ้นมา โอเค เรารู้สึกดีกับเขา เราจริงใจ เรา happy เราพร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์และพัฒนาแบบไปเรื่อยๆ ซึ่งพี่เมย์มองว่าถ้านี่คือความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือว่ามันจะเป็นรักที่ เราชอบเราปลื้มหรืออะไร หรือการเจอกันครั้งแรกแล้วมัน work อะไรเงี้ย มันเป็นช่วงของคนสองคนที่จะได้ทำการศึกษาซึ่งกันและกัน แล้วก็ พูดคุยกันได้ ยังคงมีความเอ็นดูและยังคงมีความจริงใจต่อกันนะ เราจะมีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างหนีห่าง ค่อนข้างไม่อยากพูดคุยไม่อยากสื่อสารกับเรา แต่จริงๆแล้วเขาค่อนข้างมีกำแพง กับทุกคนที่เข้ามาหานั่นแหละ แต่หลักๆเขาก็เอ็นดูเรานะ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แนวโน้มสิ <laughs> เอางี้ก่อน แนวโน้ม แนวโน้ม คนโสด มีไพ่ The Lover ไอ้ยา ไพ่แนะนำสิ Judgment The World คุณ คนโสด ถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในเวลานี้อย่างที่บอกอะ The Lovers Judgment The World นี่มันเนื้อคู่ชัดๆ คุณอย่าปล่อยผ่านนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนคนนี้ ถ้าเขามาเป็นคนที่อาจจะตึงๆหน่อย โฟกัสเรื่องงานหน่อย แต่ก็ไม่ใช่คนไร้มารยาทนะ แต่จะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกเขาไม่ค่อยจอย เขาไม่ค่อยอินกับเรา แต่ เขาก็ดูเอ็นดูเรานะอ่ะ อย่างเงี้ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ The Lovers ขึ้น ไพ่ Judgment ขึ้น ไพ่ The World ขึ้น ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาได้ค่ะ จะพัฒนาไม่ได้อย่างเดียวก็คือคนคนนี้ไม่ได้โสด แต่ถ้าเขาโสด คุณคือหนึ่งในเนื้อคู่เขาละ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวเมษ คนโสด ไปต่อกัน กับคนที่มี คนที่แอบชอบเนาะ ลัคนาเมษ คนที่คุณแอบชอบ <laughs> คนที่คุณแอบชอบนะคะ อ่ะ ไปดูสิ เขารู้สึกไงกับคุณ คนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย สี่ถ้วย เด็กถือดาบ ราศีเมษลัคนาเมษไนท์ถือเหรียญ ไหนดูซิแล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่เดอะฟูลนะคะ มีไพ่ควีนถือไม้ค่ะ แล้วก็มีไพ่ Emperor นะฮะ จากหน้าไพ่ที่เห็นคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจเรา เขาก็รู้สึกอย่างนั้น คนคนนี้ยังไม่ใช่คนที่จะลงเอยกับใครได้ง่ายๆ จากในดวงที่ขึ้นมา สี่ถ้วยเนี่ย มันค่อนข้างเป็นไพ่ที่เห็นได้ชัดว่าถ้าเขาสนใจความรู้สึกที่เรามีให้เขาจะไม่หันหลังให้เราอะเห็นปะ เป็นไพ่ที่หันหลังนะคะแล้วเป็นไพ่ที่ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงและยังไม่ได้สนอกสนใจเราขนาดนั้น ในส่วนของตัวเราเราก็เลือกที่จะไปโฟกัสที่งานที่เงินเหมือนกัน มันจะเป็นช่วงปีที่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกแบบตัดใจหรือรู้สึกไม่โอเคกับเขาแต่ก่อน เราจะ hurt แต่กับในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราก็แบบก็แล้วแต่เลย ถ้าไม่โอเคก็ไม่โอเคทำอะไรก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรประมาณเนี้ยนะฮะคุณก็ไม่ได้คาดหวังกับเขาสักเท่าไหร่ แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของชีวิตส่วนตัว หรือโฟกัสไปที่การรอใครสักคนหนึ่งที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคนนี้ ฉันจะหาคนที่ดีกว่าเธอให้ดู ระดับ Emperor กับ Knight ถือเหรียญเนี่ยคนละเบอร์กันเลยนะกล้าพูดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะหาคนที่เบอร์ใหญ่กว่านี้แน่นอนอย่างชัดเจน เดี๋ยวพี่เมย์ปรับแสงหน่อย นะคะอ่ะไปดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ซิ มีไพ่สามถ้วยนะมีโอกาสแหละ มีโอกาสได้ไปกินข้าวไปจอย ไปพูดไปคุยงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมปาร์ตี้วงกินข้าวร่วมกัน แต่ในสถานะเพื่อนนะไพ่แนะนำมีไพ่หนึ่งดาบ ขึ้นมากับไพ่ Happy Squirrel เนี่ย เป็นลักษณะที่ คุณจะยอมรับกับความสัมพันธ์นี้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อินกับเรา และมันก็จะเป็นอะไรที่ไพ่ขึ้นมาบอกด้วยสำหรับหนึ่งดาบคือ จงดูสถานการณ์จากความเป็นจริง ถ้าเขาอินกับเรา ถ้าเขาโอเคกับเรา มันจะไม่ออกมาในทรงเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่มีความแคร์กันมากกว่านี้ ใส่ใจ แชทจะไม่หนักขวา จะมีการพูดคุยสื่อสาร แล้วก็อินกันมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ที่พี่เห็นพี่มีความรู้สึกว่า ชาวเมษ คุณไม่ได้เจ็บ คุณไม่ได้เจ็บ คุณไม่ได้ปวด คุณไม่ได้รู้สึกว่าไม่ ไม่ไหว คุณโอเค คุณยอมรับ คุณเลือกที่จะไปโฟกัสอย่างอื่น แล้วก็มองเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิม ถ้าใครมีความรู้สึกว่า เนี่ย ฉันจะตัดใจได้ไหม ฉันจะ ผ่านไปได้ไหม จากหน้าไพ่ขึ้นมาบอกคุณผ่านไปได้แน่ๆ ถ้าคุณเคยทำแล้วมันไม่ success รอบนี้คุณจะทำแล้ว success คุณจะตัดใจได้ คุณจะโอเคได้ แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสเป็นเพื่อนกับคนคนนี้แหละ นะฮะ คนบางคนเหมาะกับการเป็นคู่ชีวิต แต่คนบางคนก็เหมาะแก่การเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ ไพ่ให้คนแอบชอบไปแล้วใช่ไหม คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเมษ โอเคค่ะ ไปดูกัน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวเมษจ้ะ เขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณ คิงถือไม้จ้ะ โลกิก็มา แฮงแมนนะ แล้วคุณรู้สึกไงกับเขา ห้าถ้วย โอ้ อย่าเศร้า อย่าเศร้า ห้าถ้วย The Magician Hierophant หน้าไพ่ คนคนนี้เนี่ย พูดคุยสื่อสารกับคุณได้ เขามีการ ทำให้คุณแบบมาหลอกให้อยากแล้วจากไปอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ เป็น feel ประมาณว่าทำเหมือนจะ commitment พอเราจะไป พอเราจะแบบ ห่างออกมาไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสาร เขาก็มาดึงมายื้อเอาไว้ ดึงยื้อไว้แล้วทำไงแล้วก็แขวนคุณไว้ในความสัมพันธ์หน้าตาแบบนี้ เป็น Hangman ไม่ยอมสละตัวเองลงมา ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังคง ดึงความสัมพันธ์ไว้แบบนี้อยู่ในช่วงเดือนมกรานี้สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ ค่อนข้างสร้างความ toxic สร้างความปวดหัวให้คุณพอสมควรจากไพ่ที่ขึ้นมานะ ในส่วนของตัวคุณเองชัดเจนเลย ขึ้น5ถ้วย คุณไม่ joy เลย คุณไม่ชอบสภาวะอาการแบบนี้ คนคนนี้ไม่ได้สร้างความสุขให้คุณในเวลานี้ เวลาคุณจะเข้าไปพูดไปคุยไปสื่อสารกับเขา คุณต้องฟอร์มตัวเองว่าเราไม่เป็นไร เราโอเค เรา happy เราอยู่ในสถานะนี้ก่อนก็ได้ แต่จริงๆ คือภายในใจคุณไม่โอเคอะ คุณไม่ได้ happy กับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่คุณเจอ มันสวนทาง นะคะ แต่คุณยังคงเล่นบทเป็นคุณพ่อพระแม่พระอยู่ นะ เพราะว่าเรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่และเชื่อว่า วันหนึ่ง มันจะ success ถึงมันจะช้า แต่มันจะ success อารมณ์ประมาณนี้นะ อ่ะ ไปดูซิ แนวโน้มหน่อยจ้ะ มีไพ่9ถ้วย ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะ มันค่อนข้างยาก เพราะว่า9ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆ แล้วก็ภาคภูมิใจกับความเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้ว่าคุยอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างพราวในตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็มีทางเลือกตัวเลือกมาก คุณต้องทำใจ นะ ไพ่แนะนำสิ มีไพ่8ไม้ แล้วก็มีไพ่ The Star ไพ่ขึ้นมาบอกว่า คนคนนี้นะ ถ้าคุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือการให้อภัย The Star เป็นไพ่แบบนั้น คุณจะต้องให้อภัย หรืออีกนัยยะหนึ่ง ถ้าใครก็ตามที่มีโอกาสไปวิงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอคู่มา คู่กำลังจะมาละ แต่ประเด็นคือคู่จะเป็นคนนี้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะคนคนนี้เลือกที่จะแขวนคุณไว้และเสริมความ toxic ให้คุณ แต่คู่ที่คุณไป request มาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคุณไปขอคนที่เป็นคนนี้ แล้วขอให้เขานิสัยแบบนี้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้คุณ แต่เป็นคนที่นิสัยแบบนี้ แต่อาจจะไม่ใช่คนคนนี้ จะเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตคุณ จากคำอธิษฐานจากการไปขอเทพ ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอก เพราะฉะนั้นเอาใจช่วย เอาใจช่วยนะคะ โอเค จบไปกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ยังคงไม่ได้คอมมิชเมนต์นะ แต่ก็ไม่ผละจากกันไปนะ ไปดูที่คนมีคู่กัน คนมีคู่กัน อ่ะ ขอไพ่หน่อย ไพ่คนมีคู่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่2ถ้วย มี2ถ้วย มี4ถ้วย แล้วก็มีไพ่ใบนี้ คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่6เหรียญ มี6เหรียญ มี Lovers 5ไม้นะคะ จากที่เห็น เอาจริงนะยังรักกันดีอยู่ พูดเลย แต่มันจะมีเรื่องของความ toxic บางอย่าง อาจจะมีเรื่องของการรู้สึกงอนๆกัน เพราะว่าไม่มีเวลาให้กัน ไม่แคร์กันบ้างเลย หรือแบบเรื่องบางเรื่องอะ รู้สึกจะให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆ แล้วก็เอาความรักความสัมพันธ์เป็นแบบ priority หลังๆไปอะไรเงี้ย ก็จะมีการงอนกันอะไรนิดหน่อย แต่ถามว่าโดยองค์รวมยังรักกันอยู่ไหมก็ชัดเจน ว่ายังคงมีความรักให้อยู่ยังคงอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่ถึงจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจใดๆเข้ามาบ้าง บางท่านมีความรู้สึกเหมือนจะมีประเด็นในเรื่องของบุคคลที่2บุคคลที่3เข้ามานะคะก็บริหารจัดการกันให้ดีแล้วกันเพราะโดยพื้นฐานความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีความรักให้กันแล้วก็ยังคงมีความหึงหวงยังคงมีความรู้สึกต้องการกันและกันอยู่ถึงแม้จะมีแง่งอนกันไปบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย มีไพ่สามไม้ สามไม้มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ มันอาจจะมีการงอนกันแหละในช่วงเดือนนี้แล้วก็แบบไปโฟกัสอย่างอื่นหรือไปทำอย่างอื่นในสิ่งที่ ไม่ใช่สาระให้กับความสัมพันธ์ได้ด้วยอ่ะไพ่แนะนำสิ มี The Star ขึ้นแล้วก็มีไพ่ Justice ไพ่บอกยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเหมือนแบบ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องที่ทำให้ มันไม่ได้อะไรให้อภัยกันซะ เพราะกว่าจะมาเจอกันกว่าจะมารักกันได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไพ่อยากจะขึ้นมาบอกประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นนะชาวเมษนะความสัมพันธ์นี้โอกาสที่ยังไปต่อด้วยกันยังมีอยู่สำหรับไพ่ Justice ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ ก็จะมีงอนกันบ้างอะไรกันบ้างก็รีบกลับมาคืนดีกันเร็วๆแล้วกันนะคะแล้วก็ใส่อกใส่ใจในความสัมพันธ์กันด้วย อีกสถานะหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกว่า ทำให้ดีกว่า คนเก่า ไหนๆก็ไหนๆ ทำให้ไปเลย คนเก่าคนเก่า คนเก่าค่ะ คนเก่าชาว คนนั้นของชาวเมษเป็นอย่างไรรู้สึกยังไงกับคุณ เป็น6ถ้วยนะ เผื่อใครอยากทราบ Hierophant นะ The Chariot พฤษภก็ดี กรกฎก็ดีและมี6ถ้วยที่ยังบอกถึงความเก่า ไหนดูสิ คุณรู้สึกไงกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา The Empress นะคะ หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้ หน้าไพ่คนเก่า หน้าไพ่คนเก่า ชาวเมษ ในบางท่านเนี่ยมันคือไพ่ของคนที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเริ่มต้นอะไรในชีวิตที่ดีละแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเอาจริงๆก็เหมือนยังมีใจยังรู้สึกคิดถึงอยู่เพราะว่าคนเก่าที่มาผุดในหน้าไพ่นี้คือเหมือนคนที่เป็นรักแรกอะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆมันควรจะได้ลงเอยได้คอมมิตเมนต์เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ในเวลาเนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจำเป็นที่ต้องมีกำจัดขอบเขตไว้อะว่าอยู่ได้แค่ตรงนั้นเธออยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้ไม่ควรใกล้กันมากกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ยังรู้สึกถึงกันและกันอยู่หรือบางท่านอย่างที่บอกพอไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ก็ส่งความปรารถนาดีต่อกันขอให้เธอไปเริ่มต้นในที่ที่ดีขอให้เธอได้เจอคนดีนะขอให้คนคนนั้นรักเธอจริงนะอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะ แนวโน้มสิ ญาติดีกันได้ไหมเนี่ย โน้มความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ มีไพ่ Hermit ความสัมพันธ์ที่เก็บไว้อยู่ได้แต่ในใจถึงคิดถึงแต่ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ นะคะกับความสัมพันธ์นี้เนี่ย Hermit คือไพ่คนโสดเลยอะ โสดแบบเงาๆด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่รอคนคนนี้อยู่ติต่างนะเขาคือรักแรกของเราเขาคือคนที่รู้สึกดีกับเราเราไม่เปิดใจให้ใครนอกจากคนนี้ถ้าคุณรอคนคนนี้ โสดนะ โสดแบบ โสดเข้าวัดเลยอะไพ่ใบเนี้ยเพราะเป็นไพ่นักบวช แนวโน้มความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมไพ่แนะนำ มีไพ่หกไม้เท้า นะคะแล้วก็มีไพ่ Happy Squirrel หน้าไพ่คือบอกว่าอะไรหลายๆอย่าง มันสามารถทำให้ดีได้ความสัมพันธ์นี้โอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ใช่ในเกณฑ์ของคนที่มีครอบครัวไปแล้ว โอกาสที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะ มันใช้เวลานาน มากๆมันใช้เวลานานมากๆนานในระดับที่เรียกว่า ถ้า เหมือนคนคนหนึ่งที่แบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กอะแล้วมันผ่านมาช่วงชีวิตหนึ่งสมมติที่ต่างนะคะประมาณแบบ40-50สมมุตินะแล้ว final ไม่ได้มีใครอะ แล้วมาเจอกันตอนนั้นอะมันอาจจะได้ลงเอยตอนนั้น มันเป็นอย่างนั้นได้ถามว่ามันมีจริงไหมทำไมมันขนาดนั้น มันก็มีจริง มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยแหละว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยปัจจัยหลักคือถ้าจะ success ต้องใช้เวลานาน และในเวลานี้นะคะจากดวงที่ขึ้นมาอ่านยังคงเป็นไพ่ของความเงียบอยู่ ถ้าอยากประสบความสำเร็จความสัมพันธ์นี้ต้องรอสำหรับคนเก่า แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าฉันเหงาเกินไป เราอยู่กับปัจจุบันแล้วเรามองหาคนใหม่ๆในชีวิตได้เลย นะประมาณนี้ค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะคะในเดือนมกราคมของชาวเมษไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาเมษหรือเป็นราศีเมษอ่ะเรามาดูกัน นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ